ในหมู่บ้านนี้ ซื้อตามกันหลายคนแล้ว ต่อไปก็เป็นแก๊ง แต่มันจะเปลี่ยว
คลองมะเดื่อกลายเป็นคลองห้าครับ คลองห้า
เปลี่ยนเป็นคลองห้าแล้วครับจากคลองมะเดื่อ
<laughs> หมายความว่าไง <laughs> เป็นยี่ห้อมันเหรอเนี่ย
บี เอ็ม ซี
ยี่ห้อมันเหรอ
ใช่
ว้าว วันนี้เพิ่งเริ่มต้นใช่ไหม
อันนี้มายืดเส้นยืดสายกันนิดหน่อย
พรุ่งนี้ก็จะเต็มที่ห้าสิบกิโล
พรุ่งนี้ก็ลองจัดสักห้าสิบ
ใครจะมาร่วมก็ ส่งสัญญาณมา
ได้เลย
จะได้นัดเจอกัน
ครับผม
โอเค
<laughs>
หมดสภาพครับ
เอามา
มือใหม่ หมดสภาพ ต้องนั่งพักก่อน
ค่อยเป็นค่อยไป
เดี๋ยวไปต้องเตรียมขานี้ หวังว่าวันหนึ่งผมจะได้สัมผัส แผ่นดินทางเหนือบ้าง
อ่า
ด้วยสองขาของมนุษย์ เพื่อนๆที่อยากจะวัดแผ่นดิน วัดแผ่นดินนะฮะ ก็ขอเชิญเตรียมตัวเตรียมใจ ที่จะ สปีด ไปทั่วแผ่นดินสยาม
อ่า
กลางก็จะขึ้นเหนือ เหนือไปตะวันออก ตะวันออกมากลางกลางลงใต้ นี่คือ
อ่า
โครงการวัดแผ่นดินครับ
อ่า
เคยวัดกันหรือยัง
อ่า
เกิดมาถ้ายังไม่เคยเตรียมสองขาไว้ครับ
อืม
ขอให้ทุกคนไปเตรียมขาไว้ ตอนนี้กำลังเริ่มต้นเราต้องพักก่อนครับ พูดพูดไปนวดไป
<laughs> วันแรกครับวันแรก
มือใหม่อะไรเงี้ย
มันต้อง
จะไปรอดหรือเปล่า
มันต้องมีการเริ่มต้น
เริ่มต้นกันแล้ว สู้สู้สู้